แม่ แม่มาที่นี่ได้ยังไงคะ
เออ มาย แม่มีเรื่องอยากคุยกับหนูหน่อยนะลูก
งั้นเดี๋ยวผมออกไปรอข้างนอกนะครับ
เออ
ขอตัว
บิ๊ก ไม่ต้องไปหรอก คุณอยู่นี่แหละ
ครับ
แม่คะ นั่งก่อนสิคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกลูก
งั้น แม่มีเรื่องอะไรจะคุยเหรอคะ พูดมาได้เลยค่ะ
มาย หนูพอจะมีเงินสักแสนไหมลูก เออ พอดีว่าเจ้าป๊อปมันไปทำงานแล้วมันโดนเจ้านายโกงนะลูก แล้วที่สำคัญน่ะ เขาก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงให้เจ้าป๊อปมาครึ่งปีแล้วนะมาย จริงๆแล้ว เจ้าป๊อปมันก็อยากมายืมหนูนั่นแหละ แต่ว่ามันเกรงใจสามีใหม่มายอ่ะ มันก็เลยวานให้แม่มายืมอ่ะลูก แล้วตอนนี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถ แม่ก็เอาไปจำนองหมดแล้วนะมาย แล้วแม่ก็ขาดส่งเข้ามา2 เดือนแล้วลูก ไหนจะหลานๆของแม่ต้องไปโรงเรียนอีก ตอนนี้แม่หมดหนทางแล้วนะมาย แต่มายไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าตอนนี้ป๊อปมันกำลังหางานใหม่อยู่ ถ้าเกิดว่ามันได้งานได้เงินเมื่อไหร่ แม่จะรีบมาคืนมายทันทีเลยนะ
ก็ไม่ใช่ว่ามายไม่อยากให้แม่ยืมเงินหรอกนะคะ แต่ มายไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกนะคะแม่
เอางี้ไหมมาย ผมเพิ่งได้เงินจากบริษัท ในนั้นมีทั้งหมด150,000เอาให้เขาไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คือ มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ เราจะให้เขายืม100,000ส่วนอีก50,000เนี่ย ถือซะว่า เป็นค่าเลี้ยงดูลูกมายนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะบิ๊ก
ผมไปเอาก่อนนะ ขอตัวนะครับ เอาเงินนี่ให้เขานะ
ค่ะ แม่คะ ในนี้มีเงินอยู่150,000แม่เอาไปนะคะ
มาย แม่ต้องขอบคุณมายมากๆเลยนะ ไว้แม่มีเงินเมื่อไหร่ แม่จะรีบมาคืนหนูนะลูก ถ้างั้นแม่ขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
คุณบิ๊กคะ ขอบคุณคุณจริงๆนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะแม่
สวัสดีค่ะ
คุณ ทำไมคุณถึงได้ใจกว้างขนาดนี้อ่ะ ให้เงินแม่สามีเก่าของมายยืมไม่พอ ยังจะให้เงินค่าเลี้ยงดูลูกของมายอีกอ่ะ ทำไมคุณถึงได้ดีขนาดนี้นะบิ๊ก
นี่มาย ทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะนี่ผมเป็นสามีของคุณนะ ถึงแม้ว่าคุณจะเลิกกับสามีเก่าไปแล้ว แต่ว่าลูกของคุณกับสามีเก่าเนี่ยก็เหมือนลูกของผมนะ และไม่ว่าคุณจะเลิกกันด้วยสาเหตุอะไรก็ช่างอ่ะ แต่ผมก็ทำเพื่อคุณได้ทุกอย่าง ผมอยากให้คุณเนี่ยมีความสุขและก็คนรอบข้างของคุณเนี่ยมีความสุขนะ ถ้าเขาลำบากเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือ เพราะว่ายังไง เขาก็คือครอบครัวของคุณนะ
แต่ มันเป็นครอบครัวยังไงล่ะบิ๊กในเมื่อฉันก็หย่ากับเขาไปแล้วจะเป็นครอบครัวกันได้ยังไง
ก็เพราะว่าเขาเนี่ย เป็นพ่อของลูกคุณ แล้วคุณเนี่ยก็คือแม่ของเด็ก ความสัมพันธ์ของแม่กับลูกเนี่ย ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกนะไมค์ อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นครอบครัวกันอยู่ใช่ไหม หึ
มันก็ถูกของคุณนะคะ แต่ เรื่องเงินนี่สิ เอาจริงๆมายก็พอจะรู้นิสัยของเขาอยู่บ้างอะ ให้เงินเขายืมไปตั้งเยอะขนาดนี้ ถ้าเขาไม่คืนขึ้นมาล่ะจะทำยังไงคะ
คุณไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ เพราะว่าเงินก้อนนั้นน่ะคือเงินที่ผมตั้งใจจะให้ลูกของคุณอยู่แล้ว ที่ผมพูดจาไปแบบนั้นน่ะ ก็เพื่อที่จะกระตุ้นเขาให้เขาหางานทำเพื่อที่ลูกของคุณเนี่ย จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นไง แค่พ่อแม่หย่าร้างกันเนี่ย คนที่ทุกข์ที่สุดเนี่ยก็คือเด็ก ผมว่า เรา เอาลูกของคุณมาอยู่กับเราไหม ผมจะดูแลลูกของคุณเนี่ยให้เหมือนลูกของผมเลยนะไมค์
จริงเหรอบิ๊กนี่คุณพูดจริงๆใช่ไหมอ่ะ ฉันดีใจจังเลยอ่ะ นี่คุณรู้ไหมที่ผ่านมา ฉันคิดเรื่องนี้มาตลอดเลยนะว่าอยากจะไปรับลูกให้มาอยู่กับฉันอ่ะแต่ฉันก็กังวลกลัวว่าคุณจะไม่โอเค พอคุณพูดมาแบบนี้อ่ะ ฉันสบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
ลูกของคุณเนี่ยก็เหมือนลูกของผมนะ ถ้าผมรับไม่ได้ที่คุณมีลูกเนี่ย ผมจะแต่งงานกับคุณตั้งแต่แรกทำไมเล่า
ขอบคุณนะบิ๊กขอบคุณมากๆเลยอ่ะคุณนี่ดีจริงๆเลยค่ะ
นะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ เราไปรับลูกมาอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ ความอบอุ่นของครอบครัวไม่ใช่จำนวนคนที่มีอยู่ แต่คือความเข้าใจที่มี